ขณะนี้ผมได้อยู่กับจระเข้อันดุร้ายและมันกำลังซัดกับผมแล้ว โอ้แม่สาวน้อยมันช่างดุร้ายเหลือเกิน โอ้ดูนั่นสิ นี่คือมื้อเย็นของเรานั่นเอง โอ้แม่สาวน้อย ดูขาของมันสิ มันรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยวิชาที่เรียนมากระบี่กระบอง จิ้มจ้วงแทงทำให้น้องของเราได้รับบาดเจ็บ แต่วันนี้น้องก็ต้องเป็นมื้อเย็นของเรา
เมื่อมนุษย์ต้องย้อนเวลากลับมา
โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นกับข้าเนี่ย ทำไมข้ามาอยู่ที่นี่ได้ แล้วอะไรติดอยู่ที่แขนข้า ทำไมมันช่างเจ็บปวดและทรมานเช่นนี้ ทำไมป่าจึงว่างว้างเช่นนี้ เมื่อการบังคับเช่นนี้แล้ว เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ 24 ชั่วโมง ไม่อย่างนั้น เราก็จะเป็นอาหารของสัตว์ป่าเหล่านั้นไป สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ การดำรงชีวิตอยู่ต้องมีผลไม้ และอาวุธต่างๆ ที่ใช้ป้องกันตัว และอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ ดูนั่นสิ ผลไม้ของเราก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นมากมาย เพราะเราได้เก็บเกี่ยวไว้ เพื่อดำรงชีวิตอยู่ให้ได้ 24 ชั่วโมง ไม่อย่างนั้นเราก็จะกลายเป็นอาหารของสัตว์ป่าเหล่านั้นไป ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือต้องทำอุปกรณ์ในการขุด วัตถุดิบที่ต้องใช้ในการทำอุปกรณ์ก็คือไฟแช็กอ๋อไม่ใช่ นั่นมันคนละอุปกรณ์กันแล้ว ก็คือไม้เป็นหลัก แล้วก็พืชต้นไม้ สองอย่างนี้ก็สามารถทำอุปกรณ์ขึ้นได้แล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือก้อนหินที่แข็งแรงมาก เพื่อเอามาทำหัวที่สำหรับขุด เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้ว ก็ผสมผสานเข้าด้วยกัน แล้วก็ชิม อร่อย นั่นมันคนละอย่างกันแล้ว นี่คือวัตถุดิบที่เอามาสร้างเป็นที่ขุดจอบนั่นเอง เมื่อเราสร้างได้แล้ว ก็เอาจอบมาขุดได้เลย เพื่อหาแร่ธาตุต่างๆ เพื่อสร้างของที่ใช้ดำรงชีวิตต่อไป สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลย ก็คือเสบียงของเรานั่นเอง ไม่อย่างนั้นเราก็จะหิวตายได้ ควรมีเสบียงหรือผลไม้ติดตัวไว้เสมอ ไม่อย่างนั้นคุณก็อาจจะตายได้ ดูนี่สิ ก้อนหินมันช่างสวยงามซะเหลือเกิน เพื่อหาก้อนหินและแร่ธาตุต่างๆ เพื่อมาสร้างของต่อไป ต่อไปเราจะสร้างขวาน แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการล่าสัตว์ ขอ1กำลังใจ 1ไลค์ 1คอมเมนต์ เพื่อทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน พืชผลไม้ แล้วก็ก้อนหินนั่นเอง ตอนนี้อุปกรณ์ดำรงชีวิตของเราก็เพิ่มขึ้นแล้ว เราก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นแล้ว แต่ยังไม่ง่ายเกินไป เราต้องสร้างที่พัก แล้วก็ที่นอนให้ได้ก่อนที่จะมืด เมื่อเวลายามค่ำคืนก็มีสัตว์ดุร้ายเป็นจำนวนมากที่ออกมาล่าอาหาร ดังนั้นเราควรสร้างที่พักและที่หาอาหารให้ได้อย่างดี เพื่อเตรียมพร้อมในการรับเชิญปัญหาต่างๆ และดำรงชีวิตให้ได้ และสิ่งต่อไปที่เราต้องทำคือ ตอนนี้ร่างกายของเราช่างบอบบางซะเหลือเกิน ไม่มีอะไรแม้แต่อุ้มเนื้อเลย มีแต่หนังเปล่าๆก็อันตรายจากมดยุงสิ่งต่างๆที่สามารถกัดเราได้ เช่นนั้นเองเราควรหาเสื้อผ้าและอาวุธต่างๆมาป้องกันตัวเราเอง ตอนนี้เราก็ทำการสร้างเสื้อผ้าจากต้นผลไม้โดยการเอาไฟเบอร์มาสร้างเป็นเสื้อผ้าเพื่อนุ่งห่มเพื่อป้องกันพวกแมลงต่างๆ เมื่อเราได้เสื้อผ้ามาแล้วเราก็ทำการสวมใส่มันทันทีเพื่อป้องกันพวกแมลงต่างๆได้ดีทีเดียว แล้วก็ใส่อาวุธแล้วก็เสบียงอาหารไว้ด้วยเผื่อเวลาเดินทางจะได้ไม่ลำบากแล้วก็หิวตาย สิ่งต่อไปสิ่งที่เราต้องทำก็คือสร้างที่อยู่อาศัยหรือที่พักของเราเพื่อป้องกันสัตว์ต่างๆและสร้างเตียงสำหรับไว้นอนเพื่อเปลี่ยนกลางคืนให้เป็นกลางวันเพื่อป้องกันสัตว์ดุร้ายต่างๆไม่ให้มาทำร้ายเราได้ ตอนนี้เราก็ทำการหาวัตถุดิบเพื่อมาสร้างเป็นฐานของบ้านนั่นเอง วัตถุดิบในการสร้างก็คือพวกพืชผลไม้และต้นไม้เพื่อสร้างเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สร้างฐานของบ้านนั่นเอง โอ้ ตอนนี้เราก็รวบรวมวัตถุดิบได้แล้ว เราทำการสร้างกันได้เลยเพื่อสร้างฐานของบ้านขึ้นมาก่อนเลย อันดับแรกก็ทำการสร้างฐานของบ้านขึ้นมาเลย แหล่งที่ตั้งเราจะเลือกติดกับริมแม่น้ำเพื่อให้สามารถหาแหล่งน้ำและทรัพยากรได้ง่ายกว่าแหล่งอื่น ไม่อย่างนั้นเราอาจจะอดน้ำตายได้ ตอนนี้เราก็ทำการวางฐานของบ้านของเรา แล้วก็สามารถหมุนได้ และควรเลือกฐานให้ดีว่าควรตั้งตรงไหน หรือวางยังไงเพื่อให้เหมาะสม แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่อย่างนั้น เวลาเราแก้ไขก็ยากที่เราจะแก้ไข ไม่งั้นเราจะเสียทรัพยากรไปอย่างสูญเปล่า ทรัพยากรมีค่าควรใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่าที่สุด ต่อไปเราจะสร้างกำแพงของบ้านขึ้นมาเลย เพื่อป้องกันการเข้าออกของสัตว์ต่างๆ ตอนนี้กำแพงของบ้านก็ได้สร้างขึ้นมาแล้ว ก็หน้าตาจะอยู่แบบนี้ เราสามารถสร้างกำแพงโดยการหาวัตถุดิบจากพืชต้นไม้ ตอนนี้เราก็ต้องการแค่วัตถุดิบที่มาสร้างบ้านของเรานั่นเอง ก็คือสร้างกำแพงแล้วก็ประตู วัตถุดิบหลักๆก็คือพืชผลไม้ หรือต้นไม้นั่นเอง เพื่อใช้ในการสร้างกำแพงบ้านแล้วก็ประตูบ้านนั่นเอง ตอนนี้เราก็ใช้พลังงานไปเยอะมากในการทำบ้านของเรา เราต้องเซฟพลังงานของเราซะหน่อย เมื่อเราได้วัตถุดิบมาครบแล้ว เราก็ทำการสร้างกำแพงขึ้นมาเลย จากนั้นก็ต่อด้วยกำแพงที่เว้นช่องไว้ใส่ประตูด้วย และประตูเราก็ได้ทำการสร้างไว้แล้ว ดังนั้นเราก็ลองมาประกอบบ้านดูกันเลยคร่าวๆ เมื่อเราได้อุปกรณ์มาครบแล้ว เราก็ทำการวางไปได้เลย ตรงนี้ก็คือประตูเข้าบ้าน อันนี้โปรเจกต์ของผมก็คือสามารถเอามาเลี้ยงไดโนเสาร์ หรือ สัตว์เลี้ยงต่างๆ หากคลิปนี้ถึง 100 ไลค์ผมจะทำคลิปต่อไป และจะเอาสัตว์มาเลี้ยงให้ดู และสอนวิธีจับสัตว์ต่างๆ เพื่อให้สามารถเอาไว้ขี่หรือเอาไว้ต่อสู้ได้ ตอนนี้สิ่งสุดท้ายของการดำรงชีวิตอยู่ก็คือ หลังคาบ้านนั่นเอง เพื่อป้องกันฝนหรือแมลงต่างๆที่เข้ามาโจมตีเราได้ ก่อนอื่นเราลองสร้างประตูกันเลย นี่นะครับก็คือประตูที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อป้องกันสัตว์หลุดออกไป ตอนนี้ เราก็สร้างบ้านของเราเสร็จแล้ว เหลือแค่หลังคาบ้านเท่านั้น เราทำการปิดประตู จากนั้น ตอนนี้เราก็เริ่มสร้างหลังคากันได้เลย โดยหลังคาสามารถปรับขนาดได้ ว่าเราจะเอาความสูงแค่ไหน ผมจะเลือกความสูงให้เลยหัวไป เพื่อป้องกันหัวขโมง ตอนนี้หลังคาในบ้านของเราก็สร้างได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือเพียงแต่ หลังคาที่ ไว้สำหรับการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ดังนั้นผมเอาหลังคาที่เหลือมาสร้างเพื่อป้องกันแดดฝนให้กับสัตว์เลี้ยงในอนาคต หากคลิปนี้ถึง 100 ไลค์ ผมจะมารีบทำให้ทุกคนดูวิธีจับไดโนเสาร์และเลี้ยงไดโนเสาร์จะเป็นยังไงกันต่อไป ขอ1กำลังใจ 1 ไลค์ 1 คอมเมนต์ เพื่อทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน โอ้ ดูบ้านของเราสิ มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน มีติดริมน้ำ สามารถออกมาสูดอากาศ หรือจับปลามาทำอาหารเย็นได้เลย